อยู่ในห้อง
เลิศล้นรำพัน พระเมตตาอเนกอนันต์นอบน้อม พระกรณีกิจทุกสิ่งอันทรงเพื่อไทยนา ไทยรุ่งเรืองรายล้อมรอบล้อมเกินไกล นำมโนมนัสน้อมพนมกร พระไตรรัตน์อำนวยพรเพลิดแล้ว เสวยสุขเหนือบรรจถรในทิพสถานา เสด็จสู่มิ่งเมืองแก้ว สถิตแล้วณนิพพาน ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดนิโครธาราม แขกผู้มีเกียรติ คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง นักเรียนโรงเรียนวัดนิโครธาราม และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ข้าพเจ้า นางกัญญาประดิษฐ์การ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมงาน และทำพิธีเปิดการจัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ ประจำปี 2555 ของโรงเรียนวัดนิโครธารามในวันนี้ วันแม่แห่งชาติเป็น
วันแม่ขอมอบให้แม่มาทำพิธี ทุกอย่างให้เป็นผู้หญิงที่อยู่ในบริเวณงาน ทีนี้เนื่องจากวันนี้นะทางโรงเรียนวัดนิโครธาราม จะจัดกิจกรรมวันแม่เป็นประจำทุกปีโดยที่ว่าเราจัดขึ้นก็เพื่อมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมได้เลยค่ะ
ค่ะ แม่ที่รักทุกท่านนะคะตอนนี้ลูกนะคะลูกเข้ามานั่งได้เลยค่ะ แม่ยังไม่มาลูกก็มานั่งข้างหน้าเลยค่ะมาร่วมพิธีหมดเลยทุกคนนะคะ คำขวัญวันแม่ปีนี้นะคะสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ นะคะพระองค์ได้ทรง พระราชทานคำขวัญวันแม่นะคะไว้ว่า มือของแม่นั้นคือมือช่างปั้น ขึ้นรูปอันอ่อนละออจนหล่อเหลา อยากให้เป็นงานดีที่งามเงา อยู่ที่คอยขัดเกลาแต่เบามือ นะคะ เป็นความหมายอันลึกซึ้งนะคะ ว่ามือสองมือของแม่นะคะก็เปรียบเสมือนกับมือของช่างปั้น ขึ้นรูปงานปั้นขึ้นมา อยากจะได้งานที่มันสวย อยากจะได้ผลงานที่มันดีมันสวย นะคะ อยากขึ้นรูปอันละออจนหล่อเหลา ไม่ว่ารูปออกมาอย่างไร นะคะแม่ปั้นออกมาอย่างไร ในกลอนบอกว่าจนหล่อเหลา หมายความว่าไม่ว่างานปั้นที่แม่ได้ปั้นออกมาแบบไหนแม่ก็ถือว่าหล่อถือว่าสวยในสายตาของแม่ หมายความว่าลูกทุกคนที่แม่ให้กำเนิดมาแม่พร่ำสอนมาคือแม่ปั้นขึ้นมา ลูกจะออกมาแบบไหนในสายตาของแม่ทุกคนลูกคือคนที่หล่อที่สุดสวยที่สุด สว่างคือมีจิตใจ ตาให้แม่ที่แม่ร้องตอนนี้รู้ไหมลูกแม่นึกถึงตอนที่ลูกอยู่ในท้อง แม่นึกถึงตอนที่คลอดลูกมา แม่นึกถึงวันเวลาที่อยู่กับลูกมาตลอดนะคะ ทีนี้ลูก ยังมีสติอยู่นิ่งเหมือนเดิม นะคะเดี๋ยวคุณครู
ใครเนาะ รักเราเท่าชีวันเท่าชีวันใคร เนาะ ใครกันให้เรากี่พอคุณพ่อคุณแม่ ใคร เนาะ ชักชวนดูน้ำ
หน่อยพวกหนูจะไปเที่ยว
ใช่แม่เงินหนูจะไปเที่ยว แม่ไม่มีเงินหรอกลูก แบบนี้ตลอดไม่มีเงินเอาแต่นั่งเย็บผ้าอยู่เถอะ แทนที่จะเอาเวลาออกไปหาเงิน
พอไม่ได้เงินลูกทั้งสองก็เดินออกไป ปล่อยให้แม่ชรานั่งร้องไห้อยู่คนเดียว น้าดาวข้างบ้านได้ยินเสียงจึงวิ่งมาดู
โถป้าเป็นอะไรจ๊ะร้องไห้ทำไมจ๊ะ เปล่าจ้ะ เพราะนัดกับเน็ตอีกใช่ไหมที่ทำให้ป้าร้องไห้ฮันหนูไปก่อนนะ
พอถึงวันเกิดนัดกับเน็ตแม่ชราก็เตรียมตุ๊กตาเต่าสองตัวไว้เป็นของขวัญ แล้วเอาให้ นัดกับเน็ต
แม่ตุ๊กตาแค่นี้ใครเขาจะเป็นของขวัญ
ใช่ทิ้งทิ้งไปเถอะ ลูกทั้งสองโยนตุ๊กตาทิ้งไป และก็มีเพื่อนมารับไปเที่ยว
อ้าวแม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูกจะไปไหนกันเหรอ ไปเลี้ยงวันเกิดนะกับแน็ก ไปที่ไหนล่ะลูก ที่ผับค่ะ
งั้นพวกหนูไปก่อนนะ
ลูกทั้งสองก็ไปผับไปเลี้ยงวันเกิดกับเพื่อน แม่ชราเห็นตุ๊กตาตกอยู่ที่ถนนก็รีบไปเก็บ ขณะที่เก็บก็ถูกรถชน
เฮ้ยตายหรือเปล่าเนี่ย สงสัยจะตายแล้วรีบหนีกันเถอะเฮ้ยไปไปไป
น้าดาวเห็นก็เลยเข้ามาช่วย
ป้าป้าอย่าเป็นอะไรนะ
น้าดาวก็โทรหานัทกับเน็ตแล้วบอกว่าแม่ถูกรถชน
แนทแนทแม่ถูกรถชนรีบมาด่วน จ้าเดี๋ยวรีบไป นี่เดี๋ยวฉันกลับก่อนนะ
ทำไมล่ะ
กำลังสนุกอยู่เลยนะ
แม่โดนรถชนน่ะ
นัทกับเน็ตก็กลับมาเห็นศพของแม่กอดตุ๊กตาเต่าสองตัวนั่น นัทกับเน็ตก็ร้องไห้
แม่แม่อย่าเป็นอะไรนะหนูขอโทษ
แม่อย่าเราเป็นลูกเนรคุณแม่ต้องตายเพราะเราเราไม่น่าทำอย่างนี้เลย เราควรทดแทนบุญคุณของแม่ก่อนมันจะสายไป แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่ เฝ้าห่วงลูกแต่หลังเมื่อยามนอนเปล แม่ เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไป จนไกล แต่เล็กจนโต แม่ถนอม แม่ พายพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เติบโต เล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไรไม่ใช่ได้นะเพราะค่าน้ำนม ควร
ดิฉันชื่อเด็กหญิงสิงแก้วทองพึ่งเป็นตัวแทนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ห้อง 2 ค่ะ วันนี้ดิฉันและเพื่อนๆออกมา ท่องบทกลอนเทิดพระคุณแม่ให้แม่แม่ทุกท่านรับฟังค่ะ ลูกคนนี้เป็นลูกที่แม่ภูมิใจ ไม่ แม่เปรียบเหมือนพระคอยปกป้อง แม่คะแม่เปรียบโคมทองส่องวิถี แม่คะแม่เปรียบประหนึ่งดุจชีวี แม่คะแม่ลูกคนนี้รักแม่ที่สุดเลย ต่อไปเป็นนักเรียนผู้ชายค่ะ
ของแม่เอ๋ยนี่แล้วกลัดให้แม่เลยค่ะ ให้สุดแดนบนโลกบรรจบสวรรค์ ในดินแดนไกลพ้นสิ้นตะวัน คิดทดแทนบุญคุณท่านไม่หมดเอ่ย อยากบอกแม่ว่ารักแม่อยู่ในจิต คิดแต่ดีทำความดี ดีกว่าไหม ทำความดีให้แม่นี้นันนิรันดร์การเอา ให้บอกมะลิแม่แล้ว เอาเสร็จแล้วนี่นั่งลงกับพื้น นั่งลงกับพื้นนะคะ แล้วก็กอดขาแม่ เดี๋ยวเราจะกราบแม่ ขอโทษแม่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกได้ทำผิดไป ที่ทำให้แม่ต้องหมองใจต้องเคี่ยวใจทุกวัน วันนี้ขอโทษทุกอย่างเลยนะคะ ขอโทษทุกอย่างและจะเป็นคนดีตลอดไปเอากอด